สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ Phongneng จะพาเพื่อนๆนะคะมาร้านกาแฟสี่แยกโรบินสันสุรินทร์นะคะแถวๆบ้าน Phongneng เลย นี่ ชื่อร้านนะคะ In White นะคะ Noodle and Cafe สุรินทร์นะคะ ร้านนี้เปิดมาแล้วได้ประมาณครึ่งปีนะคะ Phongneng จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ ด้านนอกก็จะมีเป็นที่นั่งด้วยนะ เป็นที่นั่งชิลๆนะคะ อากาศดีนะคะวันนี้ที่นั่งชิลๆ มีที่นั่งค่อนข้างเยอะนะคะ ด้านข้าง มุมนี้จะเป็นมุมด้านข้างของร้านนะคะ หาไม่ยากนะคะ ตรงสี่แยกไฟแดงโรบินสันสุรินทร์นะคะ เข้าไปในร้านนะคะ โอ้โห บรรยากาศนะคะทุกคน สัญลักษณ์ In White นะคะ Noodle and Cafe นะคะ จะบอกว่าร้านนี้ขนมนะคะ นี่คือจัดเต็มเลยนะคะ ขนมเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆ FC คนไหนนะคะ ที่ชอบทานขนมนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆภายในร้านนะคะ แต่งได้น่ารักมากๆเลยนะคะ สไตล์การแต่งร้านนะคะเพื่อนๆ มี2ชั้นนะคะทุกคน มี2ชั้น ชั้น2นะคะ เราสามารถที่จะรับชมบรรยากาศด้านนอกแบบชิลๆสบายๆนะคะ นี่คือบรรยากาศชั้น2นะคะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับมีตติ้งนะคะเล็กๆ พบปะนะคะ จุดเช็คอินนะคะ ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่สวยนะคะ ทันสมัยนะคะ สไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ ทันสมัยมากๆเลยนะคะ จะเป็นชั้น2นะคะ ชั้น2 Phongneng กำลังเดินลงไปนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะคะ ภายในร้าน แต่งร้านได้น่ารักนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ และจะบอกว่าขนมนี่คือโหเยอะมากนะคะ เบเกอรี่ขนมเป็นเค้กนะคะ เป็นขนมจีบ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการที่จะมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยก็มาประมาณสายๆนะคะ ประมาณ 10 โมงกว่านะคะ แต่ตอนเช้าๆจะยังไม่มีให้บริการนะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นเมนูกาแฟนะคะ เป็นเมนูกาแฟ เป็นเมนูน้ำนะคะ ร้านก็จะเปิดตั้งแต่ 7:30 ถึง 18 นาฬิกานะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธถึงวันพฤหัสนะคะ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ร้านนะคะ จะเปิดตั้งแต่ 7:30 ถึง 2 ทุ่มนะคะ นี่บรรยากาศภายในร้านนะคะ ตกแต่งได้สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะพามาชมอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่เพื่อนๆ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนมนะคะ เป็นจุดที่เป็นขนมนะคะ หลากหลายเยอะมากๆเลยนะคะ ตามชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นครัวซองนะคะ เป็นเค้ก หลากหลายเมนูให้เลือกนะคะ คือเมนูขนมนี่คือจัดเต็มมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนี่ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนมจีบ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ก็ Phongneng แนะนำให้มาช่วงสายๆนะคะ ประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะได้มาแบบไม่เก้อนะคะ หรือไม่ก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการแบบเป็นเช็คอินนะคะ ชมวิวนะคะ สวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ผ่านมาแถวนี้ แวะมาชมชิมเช็คอินได้นะคะ ที่ In White นะคะ ตรงสี่แยกไฟแดงโรบินสันนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นคาเฟ่ใหม่ของสุรินทร์นะคะ ก็เปิดบริการให้ประมาณครึ่งปีนะคะ ก็ได้ประมาณ5 เดือนนะคะ ประมาณ 5 เดือนกว่าแล้วนะคะ นี่ขนมนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆนะคะ ขนม Phongneng ชอบทานขนมเค้กส้มนะคะ อร่อยมากๆ หลากหลายเมนูนี่ <laughs> วันนี้ชิวๆนะคะ ชาเขียวเค้กส้มนะคะ ของโปรด Phongneng เลย เค้กส้มนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ Phongneng channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ